มาดูองุ่นปลูกง่ายได้กินไว ตอนนี้ผมอยู่ที่ไร่องุ่นคุณหวานอยู่ที่เขาใหญ่นะครับ ตอนนี้จะพามาชมองุ่นสายพันธุ์จากยูเครน นี่คือวีเลสนะครับแต่ปลูกได้ในประเทศยูเครน รัสเซีย และก็เบลารุสอยู่แถบนั้น แต่ว่าตอนนี้เอามาปลูกได้ในบ้านเรา โดยเฉพาะที่นี่ก็คือไร่องุ่นคุณหวานเขาใหญ่นะครับวีเลสเป็นพันธุ์องุ่นเนี่ยคล้ายๆ กับช่อของอินทผลัมนะดกมากและก็ช่อใหญ่ช่อยาว จะเป็นสีแดงๆ ชมพูเรื่อๆ ลักษณะพิเศษของวีเลสตัวนี้ออกลูกง่ายมากเลย ช่อใหญ่หอมขึ้นจมูก และก็ทนโรคทนแมลง แต่ว่ามีจุดอ่อนคือไม่ทนต่อความชื้นสูง นี่แค่ 8 เดือนเศษๆได้ขนาดนี้ดูนะฮะดูช่อนี้นะครับใหญ่นะครับ น้ำหนักของช่อนี้นะครับ จะประมาณสัก 500 กรัมขึ้นไปท่านผู้ชมที่อยากจะปลูกองุ่นนี่นะครับ ผมแนะนำอันนี้คือเหมาะสำหรับมือใหม่ที่จะลองปลูกนะฮะ เพราะว่าปลูกง่ายมาก ผลอย่างที่บอกว่าสีชมพูอมแดงนะฮะ อย่างนี้กลิ่นนี่หอมขึ้นจมูกเลยนะครับ หลังการตัดแต่งนี่นะครับก็ใช้เวลาประมาณแค่ 90 วันถึง 105 วันเท่านั้น ปลูกง่ายออกลูกไวต้องวีเลสตัวนี้นะครับว่าสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาที่เพจไร่องุ่นคุณหวาน หรือไม่ก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ 081 808 8745 อีกทีนะครับ 081 808 8745 ไร่องุ่นคุณหวานเขาใหญ่